สวัสดีนะครับผม
สี่หุนเหรอ
เพราะเม็ด เม็ด
วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูอ่าเครื่องหยอด
มีหลายขนาดครับ
เก้า
ข้าวโพดนะครับผม
เก้าครับ
อันนี้หยอดไปด้วยใส่ปุ๋ยได้ด้วยใช่ไหมพี่ในรอบในเครื่องตัวเดียวกันนะ
ครับ ครับหยอดด้วยใส่ปุ๋ยด้วยครับแล้วแต่บางคนเขาก็ ใส่ที่หลังบางคนก็ใส่ก่อนก็มีครับแล้วแต่สะดวก
อ๋อแล้วแต่สะดวกเจ้าของนาเนาะ
แล้วแต่สะดวกเจ้าของไร่ครับเราแบบ
เอ้ยเจ้าของไร่เจ้าของนาอีกแล้ว อ่าตอนนี้เราอยู่อยู่ที่ไหนพี่ตรงเนี้ย
เป็น นี่ น่าจะน่าจะในเขตหนองเต่าเนี่ยครับบ้านหนองเต่า
หนอง เอาบ้านหนองเต่าเนาะ
ครับ
อำเภอเมือง
เขตอำเภอเมืองครับ
เขตอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองกำแพงเพชรครับ
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหยอดข้าวโพด รู้กี่หุ่นพี่สามหุ่นเหรอ
น่าจะประมาณสี่อะไร
สี่หุ่นเหรอครับ
ครับเพราะเม็ด เม็ดในถุงมันมีหลายเบอร์ครับ
อ๋อไม่ได้ถุงมีหลายเบอร์
มันมันมันบางทีมันแกะมาก็เจอเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ครับ
อ๋อ
บางทีก็กลมสวยบางทีก็เม็ดแบนเล็ก
อ่า
เจ็ดแปดเก้าสามครึ่ง
เหรอสามหุ่นครึ่ง
ลูกข้าวโพดงามตรงนี้ เดี๋ยวอบแหละ
อันนี้พี่ก็รับจ้างหยอดอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่
ก็รับจ้างหยอดครับ
ไล่ไล่เท่าไหร่ครับ
ไร่ละสองร้อยครับ
ไล่ไล่สองร้อย
ใส่ปุ๋ยด้วยผมขอสองร้อยสามสิบ
อ๋อถ้าใส่ปุ๋ยด้วยก็ขอเพิ่มสามสิบบาทเป็นสองร้อยสามสิบ
ต่อไร่
ต่อไร่นะครับผมอ่ะ ตอนนี้เออ รถที่ใช้ลากก็เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอช พี นะครับผม
หยอดข้าวโพด
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ไทยประดิษฐ์
เติมไปครับตามหน้างาน
ตามหน้างาน
ต่อสปริงอ๋อ
อ๋อแหนบดินให้เหยียบ
อ๋อ ถ้าเป็นของแถวบ้านผมมันจะเป็นเหล็ก อันนี้ใช้ล้อมอไซค์เหยียบเอา ที่ไม่เติมลมมา
ไม่ได้เปิดแค่น้ำหนักตัวก็หนักแล้วมีสปริงกดอยู่ด้วย
เหรอ มันมียางในไหม
ไม่มีครับไม่มีลมด้วย
อ๋อ
เหรอ
อ๋อ
เออพี่ดี อันนี้อันนี้อะไรพี่
ไว้ทำแนวครับแล้วก็ทำของเราเองอะไร
อ๋ออันนี้ทำเอง
อันนี้พี่ซื้อเข้ามาแล้วพี่ก็มาเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยใช่ไหมเครื่องตัวเนี้ย
ทำ ก็ ก็มาเพิ่มเติมก็ปรับตามหน้างานไปครับบางทีเราไปเจอทุกสภาพดินครับมีทั้งดินเหนียวดินทรายดินอะไรทุกอย่างครับต้องให้มันไปให้ได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อต้องให้ไปให้ได้เราก็ต้องแต่งไปเรื่อยใช่ไหมพี่
แต่มาตรฐานมากอะเครื่องหยอด
อืมที่แรกเห็นอื้อเครื่องอะไร อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันตอนวิธีการหยอดนะครับผมก็จะเป็นยังไงนะครับผมเราให้พี่เขาอ่า ใส่ พัน ลงอันนี้ก่อน
นี่ถึงเวลาที่ต้องเอาลงใช่ไหม
เติม
เอาลงข้างนู้นก่อนนะผมไป
อ๋อ
กลับมาผมจะลงข้าง
อืม
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวทำแนวแล้วเหรอพี่ตัวนี้
ทำแนว
พี่ต้องแปลงใส่ไฮดรอลิกครับจะได้ไม่ต้องลงจากรถยกปื๊บปื๊บ
<laughs>
เดี๋ยวใส่มอเตอร์ไฟฟ้านะ
ลากเลย อืม
นี่ครับตัวอ่าทำแนว
ต้องแขน
อันนี้เขาเรียกว่าร่องคู่ใช่ไหมพี่
ครับลองคู่ครับ
ร่องคู่นะครับผม ไปทีเดียวก็สี่ร่อง
สีแถว
สี่แถว
สีแถวสองคู่
สี่แถวสองคู่ อืม ไร่หนึ่งกิโลพี่สำหรับ พันอะ
ของผมมันตกสี่โลห้าครับ
สี่โลห้าใช่ไหม
แค่สอง step สามโลสี่ถึงสี่โลถึงถึงสามโลแปดแล้วอีก step หนึ่งก็สี่โลถึงสี่โลห้า
อ๋อ
กิโลกำลังดี
สี่โลกำลังดี
แล้วแต่แล้วแต่ชอบครับแบบไหน
ไปครับเติม อ่าผลผลิตเสร็จละ <laughs>
ปกติประมาณเก้าโมงเก้าทีถึงจะเริ่มสาย
อืม วันนี้
นี่ครับไปแล้วที่แรกนึกว่ามองไกลๆนึกว่าเป็นเครื่องอ่าหยอดข้าวนะครับผมที่แท้เป็นอ่า เครื่องหยอดข้าวโพด นี่
เดี๋ยวได้ยกร่อง
นี่อันดับแรกก็ต้องตั้งแนวให้ตรงครับ
ก็ อ่า
เออ
ยอดละ
สุดยอดเลยอ่ะ อ่าไร่หนึ่งตกประมาณสี่โลครึ่งสี่โลประมาณนี้ครับสำหรับ ผลผลิตนะครับผม โอ้เจ๋งมากเลยครับ อันนี้ก็หยอดไปด้วยก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยเลยนะ ท่านผู้ชม ดูครับ เป็นอ่า สี่ร่องเป็นร่องคู่นะครับอย่างนี้
ครับครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่า หน้าดินให้มันเรียบ โอ้โห ไปแล้ว
ไอ้วิ่งตามเด็ก ไอ้หันสุดหัวนู่นเลย
ไปครับวิ่งครับ เออ ก็ผลผลิตก็ผลลัพธ์ก็ได้ดีครับแบบนี้เขาบอกว่า ทำแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วครับ เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกในอำเภอนี้ด้วยละกันครับเป็นเครื่องแรก เขาบอกว่ากว่า จะได้ก็ค่อนข้างจะนานครับเพราะเขาต้องปรับไปเรื่อยนะ โอ้สุดยอดเลยครับ อันนี้ก็เป็นตัวทำแนวนะครับ ตัวนี้ก็มีหน้าที่กบตัวนี้ก็มีหน้าที่นี่ นาบดินครับ ให้มันเรียบ
ยังอยากก็
โอ้เจ๋งเลย
ว่าใส่
พี่เขาทำไมไม่เหนื่อยวะทำทำไมเราเหนื่อยครับ โอ้ยเอา ไปก่อน นี่ครับก็จะไปอย่างนี้เลยนะครับ ร่องคู่ เขาเรียกว่าเป็นร่องคู่นะ อูยาวเหมือนกันครับดูครับ เดินรถได้ตรงมากครับ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ วิ่งตามไม่ทันแล้ว ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ